สนับสนุนการทำข่าวโดย เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ให้มากกว่าเงินฝาก โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันจันทร์ที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2556 สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีการจับฉลากแบ่งสาย รอบแชมเปี้ยนลีก 12 ทีมสุดท้าย ฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาค ดิวิชั่น 2 2013 โดยเมื่อเวลา 13:30 น.นายวิศวะ สศิษย์สมิทธิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีจับฉลากแบ่งสาย รอบแชมเปี้ยนลีก 12 ทีมสุดท้าย ฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาค ดิวิชั่น 2 2013 ณ อาคารสำนึกรักบ้านเกิด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นายวรวี มะกูดี นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย กล่าวว่า ในปัจจุบันกีฬาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง ที่ทำให้ประชาชนชาวไทยมีความสุข โดยเฉพาะนักกีฬาทีมชาติไทยที่สามารถสร้างกระแสสร้างความสนุกตื่นเต้นให้คนไทย แต่ถ้าหากพูดถึงกีฬาระดับท้องถิ่นที่สร้างความสุขและความสนุกสนานให้กับประชาชนในจังหวัดต่างๆ แล้ว ทุกคนคงจะนึกถึงการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาค โดยในครั้งนี้เป็นการจับฉลากประกบคู่ฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาค ดิวิชั่น 2 รอบแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2013 กับ 12 ทีมสุดท้าย โดยแบ่งออกเป็นกลุ่ม A ประกอบด้วย ประจวบ FC ร้อยเอ็ดยูไนเต็ด พิษณุโลก TSY FC มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นารายูไนเต็ด และลูกอีสานการบินไทย กลุ่ม B ประกอบด้วย อ่างทอง FC สุโขทัย FC เชียงใหม่ FC ปากน้ำโพ NSRU FC อุดรธานี FC และนครนายก FC รูปแบบการแข่งขันจะเป็นแบบพบกันหมดในกลุ่มเหย้าและเยือน เริ่มนัดแรกวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 เพื่อจะหาแชมป์และรองแชมป์เลื่อนเข้าสู่ยามาฮ่าลีกวัน โดยสโมสรอ่างทอง FC จะเดินทางไปเยือนสโมสรปากน้ำโพ NSRU FC ในวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 เป็นสนามแรก ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติไอรากุลวัฒน์สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน